เริ่มเห็นขบวน
อ้าวช้างมาแล้วรอตั้งนาน
วัดหาดเสี้ยวก็คือ ปากทางเข้า
<laughs> อืม
ช้างเริ่มออกมา
อันนี้ช้างเพิ่งเริ่มออกมานะครับ
อืม
อันนี้มันมันทางทางที่ตลาดแล้ว
เอ่อ เอ่อในตัวอำเภอ
อืม
เดี๋ยวช้างจะวนไปในตัว อำเภอมันจะมี ประลัมพิธีมี มีอะไรอะไร
สุวิชา
นาคนาค
อ๋อ
นาค
ก็คือจะเขียนชื่อนาคลงที่ตัวช้าง
อ่าอ่าเขียนชื่อนาคของที่ตัวช้าง
เราก็งงว่านึกว่าชื่อช้าง
ก็จะออกมาเป็นชุดอ่ะคือคือคน นำขบวนมีแห่มี ดนตร
<laughs> อืมี
ลำหน้านาคออกมาก่อนแล้วก็ตามด้วยขบวนช้าง
อืม อ๋อ
ตามด้วยขบวนนาคกัน
อืมอืม
ปล่อยทีก็สามสี่เชือกสามสี่เชือก แต่ละขบวน
สามสี่เชือกเลย นึกว่าสิบเจ็ดเชือกมันมา แต่ละชุดแต่ละชุดต่อกันเลย
มันก็แล้วแต่หมู่บ้านไงเพราะว่ามันบ้านนาคบ้านไหนบ้านไหนก็คือ
อ๋อ อืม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 
แห่ไปทีละ บ้าน
อ๋อมีถือป้ายด้วย
อืมชื่อป้ายนาคป้ายบ้าน นี่มาดักปากทางออกวัด นี่ไม่ได้ถ่ายสิบเจ็ดเชือกนะไม่งั้น
<laughs> ตายแล้วแบต
ไม่ได้ถ่าย
ต้องต้องซื้อแบตอีก <laughs> ต้องซื้อแบตอีกแปดก้อน <laughs> เออ
มีดนตรีแห่แต่ละนาคนี้
อืมโอ้โห ตายละ
เครื่องเสียงดนตรี
อืม แบบนี้จะใช้รถแห่ไม่ได้เนี่ย
นะ รถแห่ไม่ได้
พื้นที่ไม่พอ <laughs>
เข้าวัดไม่ได้ ทางเข้าวัดมันไม่ได้กว้างเท่าไหร่วัดก็ไม่ได้กว้าง
อืม ใช่
แต่เป็นแต่บ้านก็มีรถแห่อยู่
อืม
ถ้าพื้นที่ได้อะไรได้
ไงหรอกเดี๋ยวช้างตกใจ
อืม นี่นาคขเจิม ลาบวช
อ๋อขบวนยาวเลย
อืม มันจะเดินผ่านเข้าไปในตัวอำเภอ แล้วจะมีประลัมพิธี
เอาแล้วไอ้ แม่น้ำนั่นน่ะ
อ่าเดินอ้อมเดินอ้อมไป เดินเดินเข้าตัวอำเภอก่อนแล้วก็อ้อม
อ่า แล้วก็ไป
อ้อมเข้าอ่า
ตรงแม่น้ำยมอีกทีหนึ่งอ๋อ
อ้อมลงไปในน้ำด้วยอีกทีนึง
ไกลไหม
เดินอ้อมไปก็ โลกว่าเกือบสองโลได้ไหม
อืมเอาเรื่องอยู่นะ
เพราะว่าเดินย้อนไง
อืม
เดินย้อนแล้วก็ อ้อมไป ลงแม่น้ำอีกทีนึง
อืม
ไปครั้งแรกก็จะไม่รู้ ไม่รู้ว่าเออมัน เขา พิธีการอะไรยังไงมัน วางแผนไม่ถูกเลย
อ๋อ
<laughs> วางแผนการเออ
<laughs> เอาแล้วแล้วเราหาข้อมูลไปยังไง
ฮะ
หาข้อมูลไปยังไงตอนที่เราจะไป
ก็รู้อยู่แต่ว่า วัดหาดเสี้ยวเออวัดเนี้ย
วันนี้ เอ่อวันนี้ใช่ไหม
เออวันนี้วัดนี้อืมอืม
อ๋อแค่นั้น
อืม เพราะว่าจะไปถ่ายรูปก็
เออ
หลายปีแล้ว ห้าหกปีแล้วว่าจะไปยังไม่ได้ไป
จะไปหลายปีแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสอ๋อโอเค
มียก นี่อืมไม่มีโอกาสได้ไปสักที
งวดนี้เลยจัดเลย
อืม ดีมัน ใกล้งานที่บ้านด้วยแล้วก็มัน มันเสาร์อาทิตย์ด้วย
<laughs> อ๋อ กลับบ้านแล้วว่าไง
อ่ากลับบ้านด้วยจังหวะมันได้กันพอดี
อ๋อ เออโอเค